สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ของอาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ ส่วนภาพศพในทางคดี ได้มีหลายสถาบันร่วมกันวิเคราะห์ทำการสรุปผลเพื่อออกรายงานการชันสูตร ผลพิสูจน์จึงเป็นที่เชื่อถือได้มาก โดยผลสรุปว่าเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร โดยไม่พบร่องรอยการทำร้าย ต่อมาผลการชันสูตรออกมาเป็นข้างต้น ในทางพิจารณาจึงต้องวางผลชันสูตรไว้ให้ลอยตัวเช่นนั้น เพราะว่าด้วยสำนวนฟ้องของอัยการมีความโดยสรุปว่าผู้กระทำที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ตอนนี้คือการกล่าวหาลุงพล จนถึงการจับและการฟ้อง ผู้กระทำทอดทิ้งเด็กเพื่อให้เด็กขวัญเสีย โดยการทำให้เด็กปราศจากผู้ดูแลอายุต่ำกว่า 9 ขวบ เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายด้วยการอดน้ำอดอาหาร ส่งผลให้ผลการชันสูตรไม่ขัดกับคำฟ้อง อันนี้ผมขอพูดนิดหนึ่งในเรื่องของน้าผู้ชายที่เขาพูดจะเซ่นไหว้ที่มีผู้ชายลึกลับโทรมา ผู้ชายอยู่กับหมอธรรม ถ้าอยากเจอน้องให้ทำสิ่งต่อไปนี้ ทำไมรู้แล้วว่าทำอย่างนี้จะเจอ มันไม่น่าจะเป็นความเชื่อนะ ผมมองว่าเป็นแผน มันเหมือนการพยายามที่จะต่อรอง ที่จะเรียกค่าไถ่อาศัยผีอ้าง อ้างผี เป็นไปได้ไหม อันนี้น่ะ ผมตีความนะครับ ตอนนั้น เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นในวันที่ 11 แล้วต้องให้ทำก่อน 1 ทุ่มวันที่ 11 ฉะนั้น แกบอกว่าหลังจากให้3อย่างไปพิจารณาให้คนลึกลับโทรมาไปคุยกับหมอธรรม ในที่สุดหมอธรรมก็สรุปว่าอันที่3คือเครื่องเซ่นไหว้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เปิดปากแล้วว่าเขาได้พบได้เจอได้เห็นชาย 3 หญิง 1 ลงจากเขาเวลารุ่งสาง และชาย3คนนั้นคือสอเสือ ผ้าอนามัย กระหัง หน้าขาว ผู้หญิงก็คือสางเน่า เขาได้บอกข้อมูลต่อว่า แผลหรือว่ารอยช้ำของสอเสือที่อ้างว่า ล้มมอเตอร์ไซค์นั้นจริงๆแล้วถูกผ้าอนามัยชก ถูกผ้าอนามัยต่อยวันที่ 11 เวลากลางคืน โดนผ้าอนามัยต่อยชก แต่ต่อยทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะเรื่องอะไรนั้นเขาก็ไม่สามารถรู้ได้ แต่ถ้าจะให้เขาเดานะ คงคิดว่าเรื่องของน้องผลไม้นี่แหละ เรื่องของผลประโยชน์ หรือเรื่องของน้องผลไม้นี่แหละ แสดงว่ามันก็เป็นจริง อย่างที่เจ้าปู่วิเคราะห์ว่าน้องหายวันที่ 11 ช่วงเวลากลางคืนของวันที่ 11 น้องคงจะสิ้นใจ น้องน่ะหายช่วงเช้า ช่วงเย็นๆหรือค่ำอาจจะไปพบหรืออาจจะพบว่าน้องสิ้นลมแล้ว เลยทะเลาะชกต่อยกัน ส่วนแอบขึ้นเขาวันที่ 12 ตอนดึก คงจะเป็นวันที่ขึ้นไปจัดฉากอย่างที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ แต่มันดันซวยมีคนเห็นตอนรุ่งสาง ลงมาจากเขา แต่มีคนเห็นน่ะ คนเห็นนั้นเพิ่งกล้ามาเปิดปากพูดออกมา เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้กลัวอิทธิพลมืด กลัวว่าครอบครัวจะไม่ปลอดภัยดังนั้น จึงไม่กล้าพูด แต่ตอนนี้ความกลัวลดน้อยถอยลงแล้ว ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หน้าขาวมันบอกว่าพระอาจารย์มั่นอกมั่นใจถามดวงธรรม ดวงธรรมบอกว่าจะไม่ทุบแน่นอนจะได้สร้างต่อ และมันบอกว่าถ้าพระมีอิทธิฤทธิ์อย่างรู้ถึงดวงธรรม ไหนลองมาบอกซิว่าใครทำน้องชมพู่ ใครทำหลานมัน มึงท้าใช่ไหม แล้วถ้าท่านพูดว่าเป็นพวกมึง พวกมึงจะยอมรับไหมล่ะ มันท้าท่าน ลองนั่งทางในหรือวิปัสสนา แล้วบอกสิว่าใครเป็นคนทำน้องผลไม้ แล้วถ้าท่านพูดขึ้นมาน่ะว่าเป็นพวกมึงนี่ พวกมึงนี่แหละที่ทำ พวกมึงจะยอมรับไหม เป็นบ้านสามหลังนี่แหละที่ทำ มึงก็ไม่เชื่ออยู่ดี มึงก็ไม่ยอมรับอยู่ดี แล้วท่านจะพูดทำไม บางสิ่งบางอย่าง อันนี้น่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล การที่ท่านเข้ามาช่วยลุงพล ท่านก็คงจะถามดวงธรรมแล้วว่า นายชัยพลเนี่ยไม่ใช่คนร้าย นายชัยพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านถึงเข้ามาช่วย แล้วช่วยเต็มที่ เพราะท่านน่ะถามดวงธรรมท่าน สัมผัสแล้วว่านายชัยพลไม่ใช่คนร้าย ไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้รับความถูกต้อง ท่านจึงเข้ามาช่วย ต่อให้ท่านนั่งทางในได้น่ะ รู้ว่าบ้านสามหลัง เป็นคนลงมือ พูดไปก็ ไม่มีใครเชื่อ หรือไม่ยอมรับ เพราะอะไร เพราะเป็นเรื่องที่สากล ยังไม่เปิดการยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือประเทศอะไร ต่างๆนะที่พัฒนาแล้ว เขายังไม่เปิดการยอมรับ เพราะว่ายังพิสูจน์ไม่ได้ ตราบใดที่เรื่องนี้พิสูจน์ได้ว่าโลกแห่งวิญญาณ โลกแห่งพลังจิต หรือเกี่ยวกับเรื่องนี้วิทยาศาสตร์ สามารถพิสูจน์ได้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ผมได้เดินทางมาสผอ.นิคมคำสร้อย เมื่อเช้านี้เหตุเกิดที่สผอ.นิคมคำสร้อย เมื่อเช้านี้นางได้เอาภาพผม ไปขึ้นในไลฟ์สด ไปด่าไปว่าบูลลี่ รูปผม นี่ก็อีกหนึ่งกระทง กระทงที่ 7 ผมได้ปรึกษาทนายแล้วว่าให้แจ้งความร้องทุกข์ไว้ก่อน เพื่อที่จะดำเนินคดีกับ คุณนายห้องเช่า หรือคุณนาย 5 ล้านที่เมื่อเช้าได้เอาภาพผม ขึ้นไปห้อยไปด่าไปว่าคลิปนี้น่ะจะเป็นกรณีตัวอย่างให้ FC ได้ฟัง โดยจะไปสภ.นิคมคำสร้อย เพื่อที่จะดำเนินคดีคุณนาย หนึ่ง ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด เราจะดำเนินการให้ถึงที่สุด กับในเคสนี้ ผมไม่ทนอย่างแน่นอน มันเล่นยันลูกผม ให้นางเดินทางมาที่นี่บ่อยๆก็ดี ที่นิคมคำสร้อยมุกดาหาร จากนู่นน่ะมาก็100 โล 200 โล มันไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ ผมอยากให้ FC ดูไว้เป็นกรณีตัวอย่าง อยากให้ผู้หญิงคนนี้ได้รับกรรมกับสิ่งที่เขาทำบ้าง ไม่ใช่จะมาใส่ร้ายคนโน้นคนนี้ ใส่ร้าย คนนี้ เอารูปคนนั้น คนนี้มาห้อย เอามาด่า มันเป็นพรบคอมพิวเตอร์ วันนี้น่ะเราจะมาแจ้งพรบคอมพิวเตอร์กับผู้หญิงคนนี้ให้ถึงที่สุด เดี๋ยวเราน่ะมาดูว่า นางกับผมน่ะใครจะเจ๋งกว่ากัน เราจะทำให้เคสนี้เป็นกรณีตัวอย่าง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยได้พูดดังนี้ครับ หัวข้อนี้ มาจากทนายสมเกียรติ ก็เหมือนกับว่าโล่งอกเลยเมื่อคดีชัยพล ในคดีที่ท่านรับผิดชอบ ผ่านพ้นไปคือจบ แต่จบในรูปแบบไหนน่ะ พอใจหรือไม่พอใจขนาดไหน ถือว่าจบ เหมือนสิ่งที่มารุมมาตุ้มชัยพลหยุด หลุดไปอีกเปราะหนึ่ง เหมือนฟ้าหลังฝนอย่างที่ท่านว่า ผมลองวิเคราะห์ดูว่า ฟ้าหลังฝนแม้ไม่ใช่ฝนใหญ่ ฝนใหญ่ ยังรออยู่ ก็ยังดีระดับหนึ่ง คือไม่ต้องวุ่นวายกับคดีมากเกินไป แต่ก็ร่ำๆไป มีมาเรื่อยๆ การที่ผูกติด กับวังเยี่ยม เมื่อคดีพ้นแล้ว แล้วก็มีท่าทีที่ชัยพลย้ายไปอยู่วังเยี่ยม ไม่ว่าจะเพราะเหตุผลใด เพราะอยู่ที่นี่คนก็ชอบร้องนั่นร้องนี่ ไม่ได้เป็นพยานไม่ได้เป็นอะไรเลย มีการทะเลาะกันที่วัด ก็ยังจะบอกว่าถอนประกันชัยพล ไม่ได้ เหี่ยวเลยนะไม่ได้เป็นพยานนั่นด้วยซ้ำนะ แต่ก็เอาเรื่องทะเลาะวิวาท กันพูดไป ให้เข้าประเด็นลักษณะนี้ ในวันนี้ ผมก็คิดว่า จะลองมาคิดดูถ้ามันเป็นชีวิตเรา ว่าพ้นคดี3คดีมา มันน่าจะใจเย็นลงได้ไหม ร่มเย็นลงไหม ก็ถ้าคิดถึงตัวเรา ไม่น่าจะแตกต่างจากชัยพล ที่อยากจะหนีความวุ่นวายที่นี่ ที่นี่เจาะบาดาลก็ถูกร้องเสาไฟตั้งอยู่ในรั้ว หมู่บ้านธรรมดา มันอยู่ใน ที่บ้านเราน่ะ ก็ถูกร้องอีก มันเยอะ เพราะฉะนั้น การไปอยู่วังเยี่ยมเหมือนกับผ่อนคลายหลังมรสุมเข้าสู่ชีวิต คิดว่าจะจบนะฟ้าหลังฝน ฝนมันจะจบจริงไหม